มื้อกลางวัน ต้มหน่อไม้ หมูกรอบค่ะ ของน้องสาว สวยงาม อร่อยมากค่ะ 180 ทั้งกล้วย กล้วยสองหวี กินยังไงให้หมด จิน้ำพริกหนุ่มเนาะ หอมอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> บ่ต๋ายง่ายอะ กิ๋นหยังก็ลำอยู่ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีตอนกลางวันค่ะ 11 โมง